นางมณีเมขลาอุ้มพระมหาชนกขึ้นจากน้ำหลังจากเห็นความเพียรพยายามและความอดทนของพระมหาชนกที่ว่ายน้ำนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนถือเป็นฉากไฮไลท์สำคัญของการแสดงละครเพลงสุดยิ่งใหญ่พระมหาชนก The Phenomenal ที่เนรมิตสวนเบญจกิติให้เป็นเวทีกลางน้ำโชว์แสงสีเสียงและม่านน้ำอย่างอลังการ บทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกอันทรงคุณค่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงหลักธรรมคำสอนด้านความเพียรและความวิริยะอุตสาหะของพระมหาชนกและเนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาครั้งนี้หน่วยงานภาครัฐและฝ่ายจัดงานอยากให้พสกนิกรชาวไทยได้ชมบทประพันธ์ของพ่อหลวงไทยแบบเสมือนจริงจึงขอพระราชทานจากพระองค์ท่านสร้างเป็นละครเพลงเทิดพระเกียรติขึ้นภายใต้ชื่อเรื่องพระมหาชนก The Phenomenal Light Show
งานนี้เนี่ยเรา ได้รับพระราชทานบทพระราชนิพนธ์สำคัญนี้มานะครับก็เป็นบทที่ทำให้คนไทยเราอย่างน้อยมีความสุขร่วมกันนะครับและในขณะเดียวกันเรารวมตัวรวมใจร่วมกันมาที่นี่เพื่อแสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา นะครับ ท่านทรงเป็นที่สุดของทุกเรื่องที่เราเห็นอยู่ ความอลังการสิ่งที่เราเห็น ความหนักหนาสาหัสในการทำงานของเราเนี่ย ไม่ได้เป็นเสี้ยวใดเสี้ยวหนึ่งในความหนักหนาสาหัสที่ท่านได้ทรงทำพวกเราให้พวกเราทุกคนวันวันนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดทุกคนรวมตัวรวมใจกันเพื่อ มาร่วมกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็อยากให้ บทพระราชนิพนธ์บทนี้ทำให้คนไทยเรา กลับมารักกันอย่างที่เราเคยรักกันกลับมาแบ่งปันกันอย่างที่เราเคยแบ่งใจให้กันและกัน นะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติของเราไปให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
การแสดงละครเพลงเทิดพระเกียรติครั้งนี้ได้รับความสนใจและตอบรับจากพสกนิกรชาวไทยอย่างล้นหลามทำให้ที่นั่งรอบสวนเบญจกิติกว่า หนึ่งหมื่น ที่นั่งเต็มไปด้วยประชาชนที่พร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองตั้งหน้าตั้งตารับชมการแสดงจากบทประพันธ์ของพ่อหลวงตลอด เก้าสิบ นาทีเต็ม
แบบว่า
โอเคนะครับ
มันมองเห็นถึง
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาออกหมด
การพัฒนาฝีมือคนไทย
คนที่นั่งอยู่บนโต๊ะถือว่าใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ
นะคะ แล้วก็ส่วนเนื้อหาของเรื่อง มีความประทับใจเพราะว่า มันสอนอะไรเราได้ตั้งเยอะ
ขอบพระคุณครับอ่าเราค่อยๆไปนะครับเราอยู่ในระเบียบเรียบร้อยก็จะ
สำหรับวันนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะ
ได้ กลับออกไปด้วยความปลอดภัยทุกๆคน
ใช่ค่ะเต็มที่ จากที่เราไม่เคยเข้าใจเรื่องพระมหาชนกวันนี้
ด้วยความห่วงใยนะครับ กลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
มันสื่อให้เราเข้าใจอะไรหลาย
ทีมงาน
ๆอย่าง
พสกนิกรที่เดินทางมาชมการแสดงจากทั่วประเทศนอกจากได้รับชมการแสดงเพลงอันสุดยิ่งใหญ่แล้วยังได้ข้อคิดและหลักธรรมคำสอนจากบทพระราชนิพนธ์ของพ่อหลวงที่พวกเขารักอีกด้วย
ก็ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นดี <laughs> อลังการ
ประทับใจมากจ้ะ
อลังการ
ครับ
อลังการมาก
อลังการกับการแสดง
แต่
ครับก็ได้คติได้คติ
กับบทประพันธ์ ค่ะ
ที่ว่ามีความพยายามความมานะเนาะ
ค่ะ
ได้ ไป บอกกับลูก
ค่ะ
ครับ
น่าจะเอาไปใช้เป็นบทเรียนที่ดี ธรรมะเตือนใจ
การแสดงละครเทิดพระเกียรติพระมหาชนก The Phenomenal Light Show บนเวทีกลางน้ำของสวนเบญจกิติ จะจัดแสดงขึ้นถึงวันที่ เก้า ธันวาคมนี้เท่านั้น หากประชาชนต้องการเข้าชมการแสดง ก็สามารถโทรขอบัตรได้ที่บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หรือเดินทางมารับบัตรได้ที่หน้างาน ทุกวันจะมีเพียง หนึ่งหมื่น ใบเท่านั้น เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพ ธมนรัตน์ขันธวินหุ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน